สวัสดีครับวันนี้พี่บุญน่ะจะมา ดูน้อย
เล่นกับน้องใช่ไหมครับ
ฮะ
มาเล่นกับน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องชื่ออะไรครับน้องคนเนี้ย
ปาริณ
ปาริณมาหาน้องทุกเช้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไหนลองบวกเลขให้แม่ดูดิ1 บวก 1ได้เท่าไหร่ลูก
สอง
ไหนยกมือที่ทำไงอะครับ1 บวก 1นับสิ
หนึ่งสอง
สองแล้ว2 บวก 2นะครับ
ง่าย
2 บวก 2ได้เท่าไหร่ครับ
สองสองได้สี่
ไหนนับสิครับ
หนึ่งสองสามสี่
3 บวก 3อะครับ
สามบวกสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นหก
4 บวก 4อะครับ
ที่บวกสี่เหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นแปด
5 บวก 5ครับ
ห้าบวกห้าเหรอ
ครับ
เป็น10ครับ
ไหนนับสิครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก่งมากตบมือตัวเองหน่อยปาริณตบมือพี่หน่อยลูก
ฮะ
ปาริณตบมือให้พี่หน่อยค่ะ ตบมือตบมือแปะแปะปาริณตบมือให้พี่ปุณหน่อย เออพี่ปุณเก่งจังเลย น่าน้องตบมือให้แล้วพี่ปุณเก่งจังค่ะ เออ เดี๋ยวพี่ปุณเลี้ยงน้องนะคะ
ครับ
พี่ปุณคะ
อะไร
ครับสิลูก
อะไรครับ
วันนี้พี่ปุณเลี้ยงน้องไหมครับ
เจอครับ
โอเค เดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ใช่ครับ
บ๊ายบายปาริณบ๊ายบายค่ะ
บาย